ทันสมัยเนี่ย
อ้าว
เออพกนำบัตรนะเนี่ย อ้าวทำไมทำไมอ่ะ
ใครเก็บได้งานมันจะได้กระจายไปเรื่อยๆไง
เฮ้ยนี่หัวคิดดีว่ะเฮ้ย เท่ง หมา
อ้าว
เท่งหมา
โอ้โหไอ้นี่ลามปามฮะ
หมา
ไม่นับถือพี่เพราะว่าพี่ทำไม
ไม่ไม่นับถือ
ไอ้บอกไอ้บอกพี่หมาไง
หมาหอน
โอ้โหไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ยหมาหอนมาเห็นผี
ไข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 
เบอร์ห้องอะไรเนี่ย
ห้องยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ ห้องไอ้บ้าเอ้ยนี่มัน นี่มันสองสี่
อ้าว ไหนวะเนี่ย ก็อยู่นี่แหละ
ห้องอะไรยี่สิบสี่ นี่ห้องใครเนี่ย
เอ้าห้องน้ำใสไง
เหรอ มีตากเลยหรือเปล่า เอามันดมไม่ชื่นใจเลย ถุงเท้าถุงเท้า
ไอ้โรคจิตเนี่ยหมาหอนเนี่ย โอ้โห
ยกลงเฮ้ยไอ้โหน่งหายตัว ไอ้โหน่ง
ไอ้
มึงจะมาถีบประตูยัดหน้าเลยเดี๋ยว
โอ้โหแตกกันเนี่ย
ไอ้บ้าเล่นอะไรเนี่ย
เผื่อเจออะไรข้างในเผื่อเจออะไรข้างใน
โอ้ยบ้าเร็วๆ โอ้ยนี่สนอย่างก็ลิง
เฮ้ยแดง
เฮ้ย อะไรไอ้บ้าตกใจหมดเลย เป็นไรอ่ะ
แดง
ไอ้น้อง หน้าหน้าเองอะ อะไรเลือดเต็มหน้าเลยอะ
เฮ้ย โอ้ไม่มีอะไรพี่เท่ง
อะไร
เมื่อกี้ล้างหน้าของใส่สนิม
โอ้สนิมบ้าบอแดงเถือกนี่ฮะ
น้ำสนิมน้ำสนิมไปไปไป
ไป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 
นี่เท่ง
อะไร
มีอะไรเซอร์ไพรส์
อะไรกัน
เอาไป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 
ไอ้บ้าแป๊บแป๊บอะไรเนี่ย
ไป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  เออ
โอ้ยไอ้นี่ไอ้ไอ้ไอ้ขี้ขโมยไอ้มันเจริญ
เจอในห้องน้ำ
ไม่น่าเกิดเป็นคน
เอ้า
มันของของเขาไอ้โง่
เอ้า
ไอ้บ้าเอาไปคืนเขา
โอ้โหไอ้นี่ เพียงแต่กลับจากซาอุนี่ที่ใส่เปลี่ยนไปเลยไม่เหมือนเดิมแล้วเนี่ย ทำตัวเหมือนเดิมสิเฮ้ย
ให้เหมือนเดิมใช่ไหม
เออ
ไปขายน้องฮะไปขายเชื่อ เหมือนเดิมนะ
เฮ้ยเฮ้ย ขนไปวางหน้าประตูดิ ขนไปวางหน้าประตูดิ
ไอ้มันจะช้าเร็ว
ขนไป เปิดประตูให้ ไปไปไป เสียงมาจากในห้องน้ำ พอกล่องนี้
ไอ้บ้า
กล่อง
โอ้ย นี่ก็สองทุ่มกว่าแล้วทำไมพ่อแท่งกับพี่โหน่งไม่มาอีกอะ
นั่นน่ะสินี่สงสัยต้องไปทะเลทลายที่ไหนแน่ๆเลยเนี่ยฮะ
หรือว่าจะกลับบ้านที่หน้าวัดไปแล้วคะ
เป็นไปไม่ได้หรอก เพนว่าถ้าเขาจะกลับบ้านก็ต้องเอาของไว้ที่ออฟฟิศก่อนแหละ
โอ้ยพอคุณเลยเบียดไปแล้วจะเบียดของป้าไปด้วยเออ
มันหนักโอ้อย่าทำไปเล่นไปดิ
อ้าว
วางเลยวางเลย
โอ้ย
นี่พ่อพี่โหน่งทำไมเพิ่งกลับมาฮะ
โอ้โหพ่อคุณโอ้ยพ่อลูกอ่อน ไปเจอผีมาแล้วสิฮะ นี่ไปหาพระรดน้ำมนต์มาเนี่ย
เฮ้ยซวยแล้วที่หอน้ำใสมีผีจริงๆด้วยอ่ะ
อ้าวเดี๋ยว นี่สรุปแล้วคือ ให้พ่อไปเจอผีใช่ไหมลูก
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เอ๊ จากเจ็ดร้อยงั้นเปลี่ยนเป็นหนึ่งพันบาทแล้วกันถือว่าค่าทำขวัญ
โอ้โหไอ้ ขนอ่อนเป็ด โอ้โหได้ทีแหมได้ที ขี่ม้าลุยเชียว
ได้ค่ะได้ค่ะโอเคเดี๋ยวน้ำใสจะเพิ่มเงินให้นะคะ
อ้าวเขารับปาก
โอเคโอเคไงเราก็ได้ของแล้วงั้นกลับออฟฟิศกันก่อนดีกว่าครับ
อืม
เออ พอเท่งพี่หนุ่มคะ แล้วรถของน้ำใสล่ะคะ
เออ
อ๋อ
ใช่
อ๋อ อย่าบอกนะคะว่าจอดไว้ที่หออ่ะ อย่างนี้รถน้ำใสจะโดนผีสิงไหมเนี่ย
โอ้ขี่ในกรุงเทพผีจะมาสิงได้ไง
เออ
ไม่ได้ขี่ทะลุอ่างทองมาจากสิงห์บุรี
รถสิง
เหรอ บอกไปสิ
โอ้ยไม่ต้องกลัวหรอกแน่รถมันจอดอยู่ปากซอยน้ำมันมันหมดมันก็ขับให้มาให้แล้ว
แล้วถ้ารถหายอะคะ
โอ้โหไม่ต้องกลัวรถหายเลย
บอกครับ
นี่มีกล้องวงจรปิด รุ่นนี้อย่างดีเลยครับโอ้โหเห็นกว้างเป็นห้าเป็นกิโล บอกถ้าหายเขาจ่ายสามแสน
พรุ่งนี้เราค่อยไปเอาของกันแล้วกันนะครับวันนี้ดึกแล้ว
เออกลับกลับบ้านกลับช่องไป
ได้
แล้วอย่างนี้ คืนนี้เพ้นกับน้ำใสจะนอนที่ไหนอะคะ
เอ้าโอ้ตายแล้วพอดี ที่บ้าน เพียงเขาไม่อยู่พ่อมาหาเขาไม่อยู่มันว่างอยู่สองเตียง
เอาอย่างนี้เจ้าเกลี้ยง
เออ
วันนี้นอนข้างล่าง
เออ
แล้วให้น้ำใสกับน้องเพนเนี่ย นอนบนห้องบนเตียง พ่อกับหน่องเนี่ยจะนอนข้างเตียง
ไม่เอาอย่างไม่เนียน รุ่นลูกนะพ่อเว้นบ้างก็ได้
พรุ่งนี้ตื่นเช้าลูกนะไปอำเภอกับพ่อไปเปลี่ยนชื่อซะ จากเจ้าเกลี้ยงอ่ะเป็นไอ้กั๊ก เป็นไอ้กั๊กเขาลูกไอ้กั๊กเหรอ
กักทำไม
โอเคโอเคงั้น
โอ้
งั้นวันนี้อ่าไปนอนที่ออฟฟิศพี่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่นอนนอกห้องก็ได้
ซื้อภูเขาทองเหรอ
เอ้ย เอ้ยน้อง
อะไรอ่ะ
เบอร์ใครไม่ได้แปลก
ทวงหนี้หรือเปล่า
ๆโอ้ เรื่องนี้กับพี่มันหมดแล้ว
ใครเขาหมดแล้วเหรอ
พี่ยกเลิกหมดแล้ว
พี่ยกเลิกหรือว่าเขายกเลิก
ยกเลิกเอง
หน่อยไหม
ใครวะ ฮัลโหล แหวน ว่าไงนะ เฮ้ย ไอ้หนุ่ม ผี เสียงผีผีทวงแหวน
ผีทวงแหวนผีดึงแขนนะ
ไอ้บ้านี่อย่าโม้เล่นนะรีบไปหาพ่อมาหาเลยรถรถน้ำมนต์นะไปเร็วๆโทรศัพท์ผี
เอาไง เอาไง โอ้ดึงก็ไม่ออก
สิบโลเกียงคือมวยตักมวยต้องคือไม่ติงอาเจอนิ่งนางนิ่งนางนิ่งนางนิ่งนิ่งนางนางนิ่งนางนิ่งนางนิ่งนิ่งนิ่ง
อ๋ออะไรเนี่ย
ให้นั่งนิ่งนิ่ง
โอ้ยนี่มันต้องทำพิธีกันถึงขนาดนี้เลยเหรอพ่อ
แหมมันต้องขนาดนี้เดี๋ยวจะต่อสู้กับไอ้ข้างบ้านมันซ่อมบ้านน่ะเห็นเปล่า
โอ้
เอ๊
นี่เอาจริงๆจังๆนี่พ่อ
เหตุมันเกิดที่ไหนมันก็ต้องแก้ที่นั่นสิลูกเอ้ย
อ้าว ก็เหตุเกิดจากไอ้โหน่งเนี่ยแหวนเนี่ย
มันถอดไม่ออก
มันเอาแหวนผีมา
เหรอ
เออ
แล้วมันถอดไม่ออก
ตัดนิ้วทิ้ง
เฮ้ย บ้าเหรอนี่แหวนนี่นิ้วคนนะไม่ให้หูดก็ตัดทิ้งได้ไงเรา
ก็ เอามันจะได้ออกไงก็มันไม่ออกเนี่ยเหรอ
โอ้ความคิดง่ายๆเนาะ
เออ
เฮ้ยพ่อจะเอายังไงดีเนี่ย
เอาก็เองก็ช่วยกันสิ
เอา
มันไม่ออกยังไงมันก็ไม่ออก
แล้วมันโทรมาทวงผีแล้วโทรโทรศัพท์เนี่ยมาทวงแหวนด้วยนะ
ผีบ้าอะไรโทรศัพท์
ผีไฮเทคไง
ได้
ก็ไม่เอ้ยมาแล้วไอ้พ่อ
นั่นไงเห็นไหม
แค่โทรศัพท์กลัวไม่ได้
ไอ้อย่ารับพ่ออย่ายิ้มอย่ารับ ผีโทรมา
แค่โทรศัพท์เป็นกลัวเป็นรักเป็นเวร ฮัลโหล ฮะ อะไรนะ เอาแหวนคืนมา
ไปหมดเลย เฮ้ยเฉยมั่นใจเลย
มั่นใจสิ เดี๋ยวไอ้นี่มันหลุดแป๊บหนึ่งเฮ้ยระวังมือนะเดี๋ยวมือขาดไม่รู้ด้วย
เอาจะบ้าเหรอแค่แหวนหลุดพอ
อ่าอ่ะ
เฮ้ย โอ้โหมันเหมือนดูดอ่ะ
อ่ะ
มันวืบวืบวืบ
เฮ้ย
หลุดยัง
เฮ้ย
หลุดยัง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนิ้ว
ค่อยๆค่อยๆดึงออก
เฮ้ย
นิ้ว
ค่อยๆดึงออก
อะไร
นิ้วนิ้วขาดอ่ะ เฮ้ย
ไอ้ช่วย นิ้วไอ้หนงตัดนิ้วคืนเลย ทำไมอ่ะ
ตลกละยืดออกมา
ล้อมันเล่น เฮ้ย
ตลกละ
เฮ้ยหลุดแล้วพี่แท่ง
เฮ้ย
เอาโอ้โห ลุงนี้มาตั้งนานแล้วเนี่ย
นี่